ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ได้มีน้ำท่วมนะคะ แต่ที่พะเยาค่ะ อยู่ๆก็เกิดไอ้ตรงถนนพหลโยธินเส้นนครสวรรค์เชียงรายเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มันทรุดตัว ถนนมันทรุดตัวลงไปเนี่ยระยะทางเป็น100
อ๋อ โอ้โฮ
เมตรนะคะ
โอ้โฮแบบนี้เลยนะ
แล้วเขาบอกว่าทรุดลงไปเนี่ยไอ้ความลึกเนี่ยนะ 10 เมตรนะคุณประวัน
อ๋อ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
คือหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ นี่คือภาพจากเดี๋ยวไปดูกล้องหน้ารถยนต์หน่อย กล้องหน้ารถยนต์เนี่ยค่ะเขาจับภาพนี่ภาพนี้นะ
โอ้โฮ
ขณะที่ วิ่งรถตามมาบนถนนเนี่ยนะบนถนนพหลโยธินเนี่ยนะคะ สายนครสวรรค์เชียงรายเนี่ยนะคะ ขาขึ้นตัวเมือง เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ ปรากฏว่าถนนเนี่ยคือตรงนี้มันจะมีไอเนี้ยก่อนที่มันจะทรุดตัวเนี่ยมันเริ่มมีรอยร้าวเลยเห็นไหมคะ
อ๋อโอ้โฮแยกอย่างงี้เลย
โอ้แล้วดีนะ มันไม่ทรุดตอนที่รถคันนี้เขาวิ่งอยู่เนี่ยคุณประวัน
อ๋อคือผ่านไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆทรุดลงทรุดลงนะ
คือมันเห็นชัดเลยอะค่ะว่าจังหวะที่รถคันนี้เขาผ่านไปเนี่ยมันมีรอยแตกร้าวเป็นทางยาวหลายสิบเมตรเลย
อา
ก่อนที่มันจะทรุดตัวลงไปนะคะ
โอ้
จุดนี้คือจุดบริเวณบ้านแม่กานาไร่เดียวนะคะ หมู่ 14 ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ก็คือตรงบริเวณเขตติดต่อระหว่างบ้านชนแดนอำเภองาวจังหวัดลำปางแล้วก็บ้านแม่กาท่าข้ามตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ หลักกิโลเมตรที่ 85 ถึง 86 ขาขึ้นนะคะ ก่อนถึงมหาวิทยาลัยพะเยา 6 กิโลเมตร ซึ่งหลังรถเนี่ยนะได้วิ่งมาจากอำเภองาวเนี่ยนะขับผ่านจุดดังกล่าวไม่กี่นาที ถนนก็ทรุดตัวลงตามหลังรถคันเมื่อกี้ค่ะทันทีเลย คือตรงจุดนี้ดิฉันผ่านนะคุณประวันตอนที่ไปทำข่าวน้ำท่วมเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นเขา
ครับ เออ
มันเป็นแบบ เนี่ยเป็นเขาหมดเลยอะค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้นะว่ามันอาจจะเกิดจากช่วงก่อนหน้านี้ที่มันมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
อืม
อันนี้เป็นภาพความเสียหายนะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุ ถนนพหลโยธินสายนครสวรรค์เชียงรายทรุดตัวนะคะแล้วก็แตกร้าว สร้างความตกใจแล้วก็ความหวาดเสียวให้กับเจ้าของรถที่วิ่งผ่านไปมาในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะจ่าสิบเอกอรรถพลสมบูรณ์ค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะเขาบอกว่า คือถนนจุดนี้ค่ะบริเวณบ้านแม่กานาไร่เดียวเนี่ยนะ คือเกิดทรุดตัวสักช่วงประมาณ 9:30 น
บริเวณบ้านนาและเดียวหมู่ 14 ครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบเลยค่ะรีบออกไปดักรถฝั่งตรงข้ามเลยบอกว่าไม่ให้สัญจร
9:30 9:30 ครับผม
แล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่แขวงการทาง แล้วก็มูลนิธิลือชาเนี่ยนะคะ ให้ช่วยกันปิดกั้นถนนนะคะ แล้วก็ให้รถยนต์ไปวิ่งอีกเลนนึงไม่ให้มาวิ่งเส้นทางดังกล่าว ที่ถนนที่มันทรุดตัวเนี่ยนะคะ ป้องกันกลัวว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ลองฟังเสียงดูค่ะ
รุดประมาณ 9:30 9:30 ครับผม แต่ดีว่ายังไม่มีรถสัญจรผ่าน ก็เลยชาวบ้านตรงนี้เขาก็เห็นเขาก็เลยไปดักรถให้ออกไปเลนฝั่งตรงข้าม
ชาวบ้านช่วยนะฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็แจ้งทางหลวง เนี่ยพวกทางอะไรทางเขากำลังจะมานะครับ ก็แจ้งทางปภ.จังหวัดพะเยาไปเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดถนนทรุดในครั้งนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันปิดเส้นทางบริเวณนี้แล้วนะคะ โดยให้รถเนี่ยไปวิ่งสวนเลนฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมต่อไป
โอ้โห
โอ้โหแต่ไม่น่าซ่อมง่ายๆนะคะเนี่ยดู
หวุดหวิดมากนะ อ๋อ
ใหญ่มากนะ
อันตรายมาก
ค่ะ
ต้องจัดการจราจรอย่างเข้มงวดช่วงนี้นะสลับไปฝั่งโน้นก็ต้องคงต้องมีสัญญาณเตือนให้ดีเวลากลางคืนเนี่ยก็อันตราย
ค่ะ อืม
นะครับ